ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งแม่ครับผม แม่มาหาตำลึงครับ ช่วงเช้าครับ อันนี้ก็เวลาประมาณ 6:35 แล้วครับ ครับ วันนี้คุณแม่มาหาตำลึงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจในทำคลิปครั้งต่อไป ว่าจะมีหรือเปล่าครับตำลึง มันก็คงหายากด้วย เดี๋ยวยอดมันแม่ มันตำลึงหน่วยกลม มันมีตำลึงหน่วย ไอ้หน่วยยาวๆ ใช่ไหม ตำรั่ว มันเขาไถ มันไถไล่หมดเลยเนาะ ครับ ตรง ครับ ไปนู่นก็ได้ เนี่ย มันขึ้นน่ะ เนี่ย นี่ อันนี้เลย ตำลึงป่านะดู
ผักดอกลีบ
ใช่ไหม
มันแม่นผักตำลึง
ว่ามันก็ไข่กัน
ไข่กันน่ะ แต่ว่ามันแม่น
ตำลึงมันเป็นหน่วยยาวๆ เนาะ แดงๆ ไป ท่านผู้ชม แล้วเราก็ข้ามไปฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวไปจอดใหม่ก็ได้ โน่น ตรงนู้นน่ะ ไม่ต้องดอก เขาดูธรรมชาตินะ รู้เลยอะ โอ้ลงหวังเลย มาครับ เราก็มาข้ามอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งแรกก็ไม่มีครับ เนี่ยเขาชอบดูว่าพวกเก็บผักเก็บตำลึงเก็บเห็ดเนี่ย นี่นะดินไม่เสีย อันนี้ก็ต้นมะม่วงครับต้นลำไย ต้นลิ้นจี่นะ ต้นลิ้นจี่มั้ง ลำไยนะ นี่ครับ เจอแล้วครับตำลึง โอ้ยยอด ยาวดีเลย ใช่ ดูหมดแล้วแม่ เขาชอบแบบบ้านๆนะ นี่ผักขมนะ นี่ ผักขมครับนะ ใช่ นี่ครับ ยอดบวบ มันหายากกันแน่เนาะนี่แม่นี่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่หรอก มันก็หายากกันเลยเนาะ
หายาก
เจอยาเจออะไรมาเลย แล้ว งามดี
ขึ้นก่อน
ดอก
ลาไปเนี่ยก็ได้เก็บของเล่น ก็ได้มาเนี่ยว่า
อุ้ย
นี่มันหักนั่นละแม่ไปเก็บ
ครับ
เก็บตัวอย่างนะ ขาไป เดี๋ยว
นี่มันหัก
ไปเก็บ ก็ถ่ายนี่แหละ
นี่ครับผม อย่างยาวเลย
เก็บนี่ยาว เก็บขึ้นก็ขึ้นแบบนี้เลยไปป่า แบบนี้รับยาวไว้
ก่อนนี่โว้ย อยากจะเก็บเนาะ
เป็นยอด
มีแต่ยอดยาวๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับตำลึง มีแต่งามๆ น้ำมันมีแค่ เอาไว้ใส่โรงงาน
อยู่ข้างๆ มาก มันหลังว่าท่าน อันนี้สั่งมันหลัง
มันก็เลื่อยไปทั่วเนาะ ครับ
แบบนี้งามขอบคุณเลย
นี่ครับท่านผู้ชม ได้เป็นกำเลยครับ มีแต่ยอดงามๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วครับผม นี่ก็เก็บตำลึงกับแม่ครับ ก่อนจะไปทำงานครับนั่นนะ นี่แม่ โอ้ งามเลย
สั่นโพดเอ้ย เอายาวๆ เก็บยาวๆ โลด
ดีงามๆ เนาะ ได้แม่ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนเด้อ
ไป
ครับ โอเคครับผม นั่นนะ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปทำงานแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้ก็พาคุณแม่มาเก็บตำลึงครับผม ได้มาตั้งเยอะครับ นี่ครับ เป็นกำเลยครับผม นี่ครับ สวยงามครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับ